ไม่ใช่แค่ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องจับตามองเหมือนกันสำหรับการเลือกนายกอบจกกตสงขลาตอนนี้มีการเชิญผู้สมัครนายกอบจกล่าวคำปฏิญาณเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมส่วนที่จังหวัดนราธิวาสผู้สมัครนายกอบจก็เปิดเวทีปราศัยเพื่อขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนครับ ชาวจังหวัดนราธิวาสเข้ารับฟังการปราศัยหาเสียงของนายอับดุลลักษ์สะอิผู้สมัครนายกอบจนราธิวาสซึ่งได้เปิดเวทีปราศัยช่วงโค้งสุดท้ายที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะ โดยนายอับดุลลักษ์เป็นคู่แข่งคนสำคัญของนายกูเซงยาวอาฮัสซันอดีตนายกอบจนราธิวาสห้าสมัยที่ยังคงลงสู้ศึกสนามเลือกตั้งนายกอบจนราธิวาสในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขณะที่กกตสงขลาได้จัดการกล่าวคำปฏิญาณตนของผู้สมัครนายกและก็รวมไปถึงสมาชิกสภาอบจสงขลาว่าจะไม่กระทำการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและจะปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดเพื่อส่งเสริมการเลือกตั้งที่โปร่งใสและก็เป็นธรรม ส่วนการหาเสียงเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาอบจในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็มีผู้สมัครต่างเร่งลงพื้นที่พบปะประชาชนรวมถึงการติดตั้งแผ่นป้ายหาเสียงซึ่งส่วนใหญ่จะพบป้ายของทีมผู้สมัครที่มีความพร้อมส่วนผู้สมัครอิสระก็จะเน้นเดินเท้าไปพบปะพูดคุยแจกแผ่นพับพร้อมกับนำเสนอนโยบายต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ขณะที่ทีมใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการเปิดเวทีปราศัยซึ่งมีผู้คนเนี่ยมาร่วมเวทีหลายพันคนในแต่ละเวทีก็จะมีคนเนี่ยเข้าไปฟังจำนวนมากโดยในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ทีมสงขลาพลังใหม่ของนายสุพิษพิทักษ์ธรรมและก็ทีมสงขลาเข้มแข็งของนายประสงค์บริรักษ์มีกำหนดเปิดเวทีปราศัยใหญ่ปิดท้ายการหาเสียงในอำเภอหาดใหญ่ประชันกันสองเวทีเลยนะครับ